สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ วันนี้ยำวุ้นเส้นนะครับ ของเราจะเป็นแบบแห้งๆนะครับ ยำวุ้นเส้นแบบนี้จะหาทานตามร้านไม่ค่อยได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะแห้งเนี่ย แต่รสชาติจะจัดจ้านเต็มที่มากๆเลยครับ ก่อนไปลงมือทำอาหารกันนะครับ เราต้องล้างมือให้สะอาดกันก่อนนะครับ ล้างมือเรียบร้อยแล้วก็เราไปลงมือยำวุ้นเส้นกันเลยครับ เราจะเริ่มกันที่วุ้นเส้นนะครับ วันนี้คริสใช้วุ้นเส้นสดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ตัดให้สั้นลงสักนิดนึง แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ เห็ดหูหนูครับ ถ้ามันเป็นช่อใหญ่ก็ให้ฉีกออกจากกันบ้างนะครับ แล้วก็ตัดตรงโคนออกนะครับ ใครจะใช้กรรไกรใช้มีดอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่เกลือลงไปขยำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดพักไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำเลย เกลือเนี่ยจะช่วยขจัดเมือกแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ครับ เราจะตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเอาวุ้นเส้นลงลวกก่อนเลยครับ นับ หนึ่งถึงสิบ นะครับ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยครับ คริสจะใช้น้ำเดิมทั้งหมดในการลวกนะครับ แต่ว่าจะเรียงลำดับการลวกโดยการเลือกสิ่งที่กลิ่นน้อยลงไปลวกก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลำดับความกลิ่นแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเห็ดหูหนูนะครับ ลวก สาม นาทีครับ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเหมือนกันครับ ตามด้วยหมูยอกับลูกชิ้นหมูลวกนะครับ อ่า สองอย่างนี้คริสจะลวกไปพร้อมกันใช้เวลาทั้งหมด สาม นาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำเหมือนกัน สุดท้ายนะครับเป็นหมูสับครับ เราจะเอาน้ำเดือดจัดเทลงไปในถ้วยนะครับ คนไปคนมาจนหมูของเราสุกเลยนะครับ แล้วเราก็จะเทน้ำแรกทิ้ง ลวกด้วยน้ำเดือดจัดอีกสักครั้งนะครับ จะเห็นว่าน้ำที่เราใช้ลวกครั้งที่สองเนี่ยจะไม่ขุ่นเหมือนครั้งแรกแล้วนะครับ ลวกทิ้งไว้สักประมาณสองนาทีนะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้งเลย พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเหมือนกันครับ ของทุกอย่างที่ลวกเนี่ยต้องสะเด็ดน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำอยู่เนี่ยจะทำให้ยำของเราเนี่ยรสชาติไม่เข้มข้นนะครับ เรามาผสมน้ำยำกันเลยดีกว่าครับ ปกติเนี่ยเวลาทำยำเนี่ยคริสจะใช้มะนาวสามส่วน แล้วก็น้ำปลา หนึ่งจุดห้า ส่วนนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ คนให้ละลายนะครับ ตามด้วยผงชูรส ยำเนี่ยต้องใช้ผงชูรสนะครับ จะได้แซ่บถึงใจเลย คนให้น้ำตาลทรายผงชูรสละลายให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราทานเนี่ยรสชาติมันจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เติมหัวหอมลงไปครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับ คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่งครับ เราจะใส่หมูยอกับลูกชิ้นที่เราลวกไว้ลงไปคลุกสักนิดหนึ่งครับ มาถึงคิวของเห็ดหูหนูนะครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าน้องชิ้นใหญ่ก็ตัดสักนิดนึงนะครับ เวลาทานจะได้ดูดีไม่ต้องอ้าปากกว้างนะครับ มันจะดูไม่งามเนาะ เรียบร้อยแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้ทุกสิ่งอย่างเข้ากันครับ มาถึงหมูสับครับ ก็ใส่ลงไปแล้วก็คนให้หมูสับของเราเนี่ยแตกกระจายให้ทั่วยำเลยครับ เติมขึ้นช่าย ต้นหอม ผักชี เหลือผักชีไว้แต่งหน้านิดนึงนะครับ เติมปลาหมึกย่างลงไปนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะเหนียวเคี้ยวยากนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ มาถึงตอนนี้แล้วเราจะเติมวุ้นเส้นที่ลวกแล้วลงไปนะครับ จะเห็นว่าวุ้นเส้นของเราเนี่ยมันเป็นก้อนๆเนาะ เพราะว่าคริสน่ะพักไว้จนมันสะเด็ดน้ำจนแห้งเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวพอเราคลุกวุ้นเส้นเข้ากับเครื่องเข้ากับน้ำยำของเราเนี่ย เขาจะแตกตัวออกมาเองนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้วุ้นเส้นของเราก็แตกตัวคลุกเคล้าปนกับเครื่องยำทุกอย่างเรียบร้อยดูดีนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จัดลงจานเลยครับ โรยกุ้งแห้งทอด โรยใบผักชีเพื่อความสวยงามเนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ วันนี้คริสไปแล้วนะครับทุกคน ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เมนูง่ายๆ อร่อยเข้มข้นสุดๆเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับ ใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการทำกินเองนะครับ แล้วไว้เจอกันครับ บาย